ครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ format hard disk ใน Mac ของเราทั้งลูก จากนั้น Restore ด้วย Time Machine Restore Mac OS Lion ที่ผมได้ทำการ backup ไว้ ครับก่อนอื่นก็ให้เราบูตเข้ามาใน External Recovery Hard Disk ที่ผมได้แนะนำไว้ในคลิปก่อน จากนั้นก็ให้เราคลิกตรง Disk Utility Hard disk ใน Mac ของผมก็คือลูกนี้นะครับ ผมจะสั่ง erase เลือก Mac OS Extended Journal ตัวนี้ แล้วก็สั่ง erase เลยครับ ให้มั่นใจนิดนึงนะครับว่าเราได้ทำการ backup Time Machine เรียบร้อยแล้วโอเค ต่อไปนะครับผมจะขอ restart สักหนึ่งครั้ง เพื่อความชัวร์โอเค หลังจากที่เราบูตกลับเข้ามา ก็ให้เราเลือกตรง Restore from Time Machine Backup นะครับ เสียบ hard disk ที่เรา Backup Time Machine ไว้ด้วย จากนั้นก็คลิก Continue Restore your system ให้คลิก Continue ต่อไป Mac ระบบก็จะเจอ Hard disk Time Machine ที่เรา Backup ไว้ แล้วก็ Continue ต่อไป ต่อไปเราก็เลือกวันและเวลาที่เราต้องการ Restore นะครับ ของผมมีอยู่เวอร์ชันเดียว ผมก็จะขอ Continue เลย จากนั้นก็เลือก destination ก็คือ hard disk ที่เราต้องการให้มัน restore ลงไปนะครับ ของผมก็จะเป็น untitled ตัวนี้ จากนั้นก็คลิก restore Are you sure? โอเค จะ continue นะครับครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม ที่เหลือก็แค่รอให้มัน restore ซึ่งจะใช้เวลามากน้อยขึ้นอยู่กับข้อมูลใน hard disk ของเรา